สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวหนังสือเกี่ยวกับเด็กชายปากกว้างนั่นเองเย้ ผมจะเล่าเรื่องย่อให้ฟังนะครับคือเด็กคนนี้ครับเขาอยากกินเยอะๆนะครับ เขาก็เลยเดินทางไปหาพ่อมดให้เขากินได้เยอะๆนะครับแล้วพ่อมดก็ให้เวทมนต์อะไรบางอย่างทำให้เด็กเขากินเร็วขึ้นเยอะได้ขึ้นนะครับและจะเกิดปัญหาอะไรต่อไปนะครับถ้าพวกคุณอยู่ดีๆก็ ไปหาพ่อมดแล้วแบบพ่อมดให้เวทมนต์ทำให้กินเร็วขึ้นนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าพ่อมดอะครับให้เวทมนต์อะไรกับเด็กคนนี้ให้กินเร็วขึ้นนะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับถ้าใครอยากสงสัยแล้วอยากรู้นะครับ หนังสือภาพสวยนะครับ นี่ครับ นี่ครับบอกเลยว่าภาพสวยนะครับ ถ้าใครอยากสั่งซื้อ สนใจอยากสั่งซื้อสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ตรงนี้นะครับ